จังหวัดอุทัยธานี เชื้อสายลาวในอุทัยธานี แห่ค้างดอกไม้ พร้อมนำรูปปั้นอดีตเกจิดังแห่รอบตลาดในวันสงกรานต์ ประชาชนนักท่องเที่ยวร่วมงานจำนวนมากสนุกสนาน ผู้สื่อข่าวรายงานที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี โดยจัดงานตั้งแต่ในช่วงเริ่มต้นวันแรกของสงกรานต์จนถึงวันสุดท้าย โดยจัดประเพณีแห่ค้างดอกไม้ โดยองค์การบริหารส่วนเทศบาลบ้านไร่ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี จัดงานอนุรักษ์และสืบสานประเพณีดังกล่าว ซึ่งประเพณีแห่ค้างดอกไม้เป็นประเพณีประจำท้องถิ่นของชาวอำเภอบ้านไร่ เชื้อสายลาว ที่มีมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ และถือปฏิบัติในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 13-18 เมษายนของทุกปี แต่ได้หยุดในสถานการณ์โควิด ซึ่งภายในงานในช่วงเช้าได้มีการจัดการประกวดก่อเจดีย์ทราย การประกวดขบวนแห่ค้างดอกไม้ สรงน้ำพระพุทธ พระสงฆ์ และรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เพื่อขอพรโดยขบวนแห่ค้างดอกไม้ได้นิมนต์รูปปั้นหลวงพ่อขุน อดีตเกจิดังแห่งอำเภอบ้านไร่ นำขึ้นรถแห่ให้ประชาชนชาวอำเภอบ้านไร่สรงน้ำ โดยมีชาวบ้านของอำเภอบ้านไร่ ซึ่งมีเชื้อสายลาว ได้ร่วมแต่งชุดประจำถิ่นมาเดินในขบวน สร้างความสวยงามให้กับนักท่องเที่ยว โดยมีประชาชนสองข้างทางได้นำน้ำมาสาดและปืนยิงสร้างความสนุกสนาน โดยในพิธีนั้น ชาวบ้านที่มีเชื้อสายลาวจะนำดอกไม้นานาชนิด อาทิ ดอกเฟื่องฟ้า ดอกพุด ดอกจำปา ดอกรัก ดอกเข็ม ดอกมะลิ ใบโกสน ใบมะพร้าว ซึ่งเป็นดอกไม้ในท้องถิ่นทั้งหมด มาทำเป็นพุ่มคล้ายทรงเจดีย์ และทำการแห่ไปยังวัด เรียกว่าการแห่ค้างดอกไม้ในช่วงวันสงกรานต์ เพื่อเป็นการสอนลูกหลานในท้องถิ่นให้รู้จักการมีสัมมาคารวะ รู้จักการขอขมา และการให้อภัยซึ่งกันและกัน โดยจะเรียกกันว่าเป็นการอนุญาตบาปกรรม กล่าวคือการเล่นสงกรานต์มักจะมีการล่วงเกินพระสงฆ์องค์เจ้า ล่วงเกินคนเฒ่าคนแก่ และล่วงเกินซึ่งกันและกัน ความเป็นมาของประเพณีดังกล่าว ผู้สูงอายุในหมู่บ้านได้เล่าเพิ่มเติมว่า เมื่อสิ้นสุดการเล่นสงกรานต์ในแต่ละวันแล้ว คนหนุ่มสาว ลูกเด็กเล็กแดง จะพากันไปเก็บดอกไม้ตามบ้าน และนำมาผูกให้เป็นพุ่ม ผูกติดกับคาน หาบส่งคล้างเจดีย์ และหามไปตามหมู่บ้านเพื่อขออนุญาตบาปกรรมจากคนเฒ่าคนแก่หรือจากทุกคน และคนเฒ่าคนแก่หรือคนทั่วไปก็จะอนุญาตบาปด้วยการหยาดน้ำไปที่ดอกไม้ และก็จะนำดอกไม้ฝากไปด้วยจึงเรียกว่าค้างดอกไม้ เมื่อนำไปถึงวัดพระก็จะให้อนุญาตบาปกรรมแก่ญาติโยมด้วยการหยาดน้ำอีกครั้ง ซึ่งการกระทำเช่นนี้ได้มีการกระทำสืบต่อกันมาช้านาน ซึ่งคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่ได้ทราบว่าทำกันมาตั้งแต่เมื่อใด เพราะเมื่อจำความได้ก็เห็นคนเฒ่าคนแก่ในสมัยนั้นนำพาปฏิบัติก่อนอยู่แล้ว วินีศรีอนันต์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน